ของฝากจากสูจิบัตรเสียงเขียนโดยศาสนาจารย์สมเกียรติ กิตติพงศ์ตอน ทำงานร่วมกับพระเจ้า เมื่อเราได้ทำงานร่วมกับพระคริสต์แล้ว จากพระธรรมสองโครินธ์บทที่หกข้อที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นคนที่ปลูกและคนที่รดน้ำไม่สำคัญอะไร แต่พระเจ้าผู้ทำให้เติบโตต่างหากที่สำคัญ คนที่ปลูกและรดน้ำเป็นพวกเดียวกัน แต่ทุกคนจะได้ค่าจ้างตามการที่ตนได้ทำไว้ เพราะว่าเราทั้งหลายร่วมกันทำงานเพื่อพระเจ้า ท่านทั้งหลายเป็นไร่นาของพระเจ้าและเป็นตึกของพระองค์ จากพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อที่เจ็ดถึงเก้า พระคัมภีร์ฉบับที่ผมคัดมาเป็นของปีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง บอกว่าเราทำงานเพื่อพระเจ้า แต่ในพระคัมภีร์ภาษาไทยฉบับหนึ่งเก้าหกเก้าเขาแปลอย่างนี้ว่า เพราะว่าเราทั้งหลายเป็นผู้ร่วมทำการด้วยกันกับพระเจ้า ฉบับเทียบเคียงไทยกรีก ก็แปลว่าเราเป็นผู้ร่วมทำงานกับพระเจ้า หรือ we are the labor together with God เปาโลเปรียบผู้เชื่อที่โครินธ์ว่าเป็นดั่งไร่นาหรือพืชผลเปรียบดั่งตึกที่กำลังก่อสร้าง เราทำงานร่วมกับพระเจ้าอย่างไร เราทำงานร่วมกับพระเจ้า ดังนี้ ประการที่หนึ่ง การนำคนเราต้องร่วมมือและทำงานเป็นทีม การทำไร่ไถนาหรือสร้างตึกสักหลังไม่มีใครทำงานนี้ได้ด้วยตัวคนเดียว เราต้องทำงานเป็นทีม ทำนา ก็มีการลงแขก ไถนาดำนาใส่ปุ๋ยถอนวัชพืชเก็บเกี่ยว การสร้างตึกสักหลังก็เช่นเดียวกัน ต้องมีการลงเข็มก่อฐานราก ขึ้นเสาเทคานมุงหลังคา ก่อผนังฉาบเรียบตีฝ้า เก็บงานภายในจนถึงทาสีให้สวยงาม ต้องอาศัยทีมงานหลายทีมที่มีความถนัดแตกต่างกัน โดยปกติไม่มีผู้เชื่อคนใดมาพบพระเจ้าเพราะการนำของคนคนเดียว ท่านลองคิดย้อนหลังชีวิตของท่านเอง บางคนเคยเรียนโรงเรียนคริสต์ บางคนมีเพื่อนเป็นคริสเตียน บางคนเคยฟังมิชชันนารีเป็นพยาน จากนั้นก็เคยไปร่วมงานคริสต์มาส บางคนเคยอ่านใบปลิว ดูคลิปคำพยานใน YouTube เคยไปโบสถ์ เคยเข้ากลุ่มเซลล์ เคยได้ยินว่าพระเจ้าสร้างตัวเขา หลายคนไม่ได้เชื่อ แต่ความจริงเหล่านี้เป็นดั่งเมล็ดพืชที่ถูกหว่านลงไปในใจ เมื่อเขาป่วย เคยมีคนอธิษฐานเผื่อการหายโรคของเขา ความจริงที่แปลก ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย เหมือนเมล็ดพืชตกลงในดิน ได้ความชื้นพอเหมาะ วันหนึ่งก็จะงอกขึ้น วันที่เขาต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ถ้าคิดย้อนหลังก็จะพบว่ามีคนเคยลงทุนลงแรงกับเขา อธิษฐานเผื่อเขา ขยันพูดกับเขา จนถึงวันหนึ่ง เขาเข้ามาเป็นลูกของพระองค์ ยังไม่จบครับ เขายังต้องมีครูสอน ผู้อบรม เขาต้องการพี่เลี้ยงคอยตักเตือน แนะนำหนุนใจ จากเด็กจนก้าวเป็นผู้ใหญ่ งานทั้งหมดนี้เป็นของหลายคน เหมือนเปาโล อปอลโล ต่างคนต่างเป็นผู้รับใช้ ร่วมกันปลูกรดน้ำ เพื่อให้ผู้เชื่อชาวโครินธ์ เป็นต้นไม้ที่โตขึ้นทั้งสิ้น แต่สิ่งที่ผมอยากพูดวันนี้ก็คือ เราทำงานร่วมกับพระเจ้า ประการที่สอง การนำคนเราต้องร่วมมือกับพระเยซู ผู้เชื่อทำงานร่วมกันในคริสตจักรเป็นภาพที่เข้าใจง่ายและเห็นได้ แต่เราทำงานร่วมกับพระคริสต์หลายคนจะงงสักหน่อย เพราะเรามองไม่เห็นพระองค์ เมื่อเราจะนำใคร เราก็มัก จะลืมพระองค์ ทั้งที่ที่เรากับพระเยซูต้องทำงานร่วมกัน ขาดใครไม่ได้ พระเยซูทรงต้องอาศัยสาวก และสาวก ก็ต้องพึ่งพระองค์ พระองค์ต้องการท่าน พระเจ้าไม่ได้ทำงานโดยพระองค์เอง หรืออาศัยทูตสวรรค์จากฟ้า แต่ทรงทำผ่านผู้เชื่อ นี่เป็นเหตุผลที่พระองค์ไม่ทรงรีบรับเราไปสวรรค์ ฟังคำอธิษฐานของพระเยซูนะครับ ข้าพเจ้าไม่ได้ขอให้พระองค์เอาเขาไปจากโลก แต่ขอปกป้องเขาไว้ให้พ้นจากมารร้าย พระองค์ใช้ข้าพระองค์มาในโลกฉันใด ข้าพระองค์ใช้เขาไปในโลกฉันนั้น จากพระธรรมยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบห้าถึงสิบแปด พระเจ้าให้เรามีชีวิตอยู่ในโลก เผชิญการทดลองพบทุกโรคระบาด การถูกข่มเหง สงครามปัญหาเศรษฐกิจ และอื่นๆ ก็เพื่อเราจะได้เป็นปากเป็นเสียงให้กับพระองค์ หากเราไม่ประสงค์ให้พระองค์ใช้ เราอาจจากโลกนี้ไปเร็วก็ได้ ท่านต้องอาศัยพระเจ้า การนำคนเป็นงานฝ่ายวิญญาณ ท่านไม่ได้อาศัยความสามารถของมนุษย์ เศรษฐีหนุ่มคนหนึ่งเคยปฏิเสธที่จะติดตามพระเยซูเพราะเขามีเงินมาก พระองค์ตรัสว่าเศรษฐีจะเข้าในสวรรค์ก็ยาก ตัวอูฐจะลอดรูเข็มก็ง่ายยิ่งกว่า แล้วสาวกถามพระเยซูว่าถ้าอย่างนั้นใครจะรอดได้ พระองค์ตรัสตอบว่าสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้พระเจ้าทรงกระทำได้ ครับที่เกินปัญญามนุษย์ก็ไม่เกินพระปัญญาพระเจ้า พระเจ้ากับเราพึ่งพากันเหมือนการปลูกพืช พึ่งพากันยังไงไปดูด้วยกันนะครับ ประการที่หนึ่ง พระกิตติคุณเปรียบดั่งเม็ดพืช พระเจ้าสร้างเมล็ดพืชไม่มีชาวนาคนไหน ปั้นเมล็ดข้าวขึ้นมาเพื่อทำพันธุ์ ไม่มีใครในโลกนี้ทำได้ พระเจ้าเท่านั้นเป็นผู้สร้างมัน จากพระธรรมปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อที่สิบเอ็ด ในทำนองเดียวกันพระกิตติคุณไม่ได้ถูกเสกสรรปั้นแต่งมาจากผู้ประกาศหรือนักเขียนวรรณกรรม แต่เป็นการจัดเตรียมของพระเจ้าผู้ส่งพระเยซูคริสต์เข้ามาในโลก เป็นแบบอย่างสั่งสอนและวายพระชนเพื่อไถ่โทษเรา จากพระธรรมทีตัสบทที่สองข้อที่สิบสามถึงสิบสี่ ผมเคยปลูกถั่ว มองดูภายนอกเมล็ดถั่ว มันธรรมดาเหลือเกิน มันมีชีวิต นี่ไม่ใช่ก้อนดินน้ำมันที่ปลูกไม่ขึ้น แต่เป็นเมล็ดพันธุ์ที่มีพลังอยู่ในตัว มัชโชนาไดวโย นักเขียนชาวซิมบับเวกล่าวว่า เมล็ดพืชไม่เคยสูญเสียศักยภาพแม้ตกในดินที่เลอะเทอะ พระกิตติคุณถูกจัดเตรียมโดยพระเจ้า มีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้ ประการที่สอง ใครก็รู้ว่าเมล็ดพืชต้องถูกปลูกลงในดิน พระเยซูตรัสว่าถ้าเมล็ดข้าวไม่ได้ตกลงในดินและเปื่อยเน่าไป ก็คงอยู่เป็นเมล็ดเดียวจากพระธรรมยอห์นบทที่สิบสองข้อที่ยี่สิบสี่ ไลลากิฟทีอาคิดา ผู้นำกลุ่มหญิงสาวชาวกาน่ากล่าวว่า ความสุขย่อมมีแก่คนที่หว่าน เพราะว่าเมล็ดพืชทุกเม็ดที่ท่านปลูกจะโตขึ้นเป็นพืชผลพร้อมให้เก็บเกี่ยวครั้งใหญ่ การปลูกหว่านดำนาเป็นงานของชาวนา การประกาศพระกิตติคุณเล่าเรื่องความรอดเป็นพยานเป็นงานของสาวก ไม่ใช่งานของพระเจ้า พระเจ้าประสงค์ให้เราทำการเก็บพระกิตติคุณไว้กับตัวเท่านั้น ช่วยให้ใครมาถึงพระเจ้าไม่ได้ เปาโลพูดถึงตรรกะไม่มีใครอาจแย้งว่า แต่ผู้ที่ยังไม่เชื่อในพระองค์จะทูลขอต่อพระองค์อย่างไรได้ และผู้ที่ยังไม่ได้ยินพระองค์จะเชื่อในพระองค์อย่างไรได้ และเมื่อไม่มีผู้ประกาศให้เขาฟังจะได้ยินพระองค์อย่างไรได้ และถ้าไม่มีใครใช้เขาไป เขาจะประกาศอย่างไรได้ จากพระธรรมโรมบทที่สิบข้อที่สิบสี่ถึงสิบห้า การเก็บเม็ดถั่วไว้ในถังมันจะขึ้นเป็นต้นได้อย่างไร ความเชื่อเกิดขึ้นเพราะการได้ยิน และการได้ยินเกิดขึ้นเพราะการประกาศพระคริสต์ ประการที่สาม ปลูกแล้วการดูแลเป็นของเรา ผมเคยเรียนคณะกสิกรรมสัตวบาล มหาวิทยาลัยเกษตรบางเขน ผมเคยทำแปลงผักเกษตรศิลป์ แล้วปลูกผักหลายอย่างเช่นกะหล่ำปี กะหล่ำปมคะน้ามะเขือเทศ ข้าวโพดถั่ว แล้วมีแปลงผักคนละห้าแปลง เราดูแลมันอย่างดี รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย เราทำปุ๋ยหมักเอง เราใช้ทางมะพร้าวมาคลุม ร่องแปลงผักในขณะที่ต้นยังอ่อน สู้แดดจัดไม่ได้ เราถอนวัชพืชระมัดระวังระแวงครับ นี่คือทั้งหมดที่เราทำได้ การเป็นพยานเราต้องติดตามผลอธิษฐานแก้ข้อสงสัยเสริมความเชื่อ ตอนผมรับใช้ใหม่ๆ คุณเควินชวนผมออกไปประกาศ เราไปที่แฟลตดินแดงไปตามซอกซอยในถนนสุขุมวิทในถนนเจริญกรุง ส่วนมากเราเจอแต่คนไม่เชื่อคนไม่สนใจ แต่ในช่วงสองเดือนที่ออกไปด้วยกันมี เจ็ดถึงแปด คนสนใจรับเชื่อ เราชวนเขามาทำกลุ่มเซลล์ที่สยามสแควร์เย็นวันเสาร์ เควินสอนพระคัมภีร์ ผมเป็นล่ามแปลให้คนใหม่ฟัง เนื่องจากเควินอยู่ในทีมที่ต้องเดินสายไปต่างประเทศ ผ่านไป สามถึงสี่ เดือนเขาจึงกลับมากรุงเทพอีก มีหลายคนหายไป เขาถามผมว่าผู้เลี้ยงใหม่ คนนั้นหายไปไหน คนนี้ทำไมไม่มา ผมบอกเขาว่าผมไม่ทราบ เขาถามผมว่าไม่ทราบได้ยังไง เราก็สืบเสาะหาที่อยู่และออกไปตามคนหายกลับมา กลับมาส่วนมากครับ การติดตามผลเป็นงานของเรา พระเจ้าฝากเราครับ ประการที่สี่ พระเจ้าทรงทำให้เติบโต บิลลี่เกรแฮมกล่าวว่างานของพระวิญญาณทำให้คนสำนึกบาป งานของพระเจ้าชี้ให้คนเห็นความผิด ส่วนงานของผมคือรักเขา เราพูดให้เขาเข้าใจที่สมองได้ เราชักแม่น้ำทั้งห้ามาอธิบายด้วยเหตุผลให้กระจ่างได้ แต่การทำให้ใจเขาอ่อนน้อมถ่อมลง เป็นงานของพระวิญญาณ ผมหาตัวอย่างมาทำให้เข้าใจได้ แต่การเปิดตาใจเป็นงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ ผมเรียนรู้ว่าพืชต้องการน้ำปุ๋ยแสงแดดคาร์บอนไดออกไซด์ครับ ทั้งหมดนี้พระเจ้าเป็นผู้สร้าง ทั้งกลไกการสังเคราะห์แสง การโตขึ้น การเกิดดอกออกผล ก็มาจากพระเจ้า พระวจนะเป็นความจริง เราเรียนรู้และถ่ายทอด แต่การทำงานในใจผู้เชื่อเป็นงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราต้องวางใจและอดทนรอคอย ประการที่ห้า เราอธิษฐานเผื่อ การอธิษฐานเป็นการเปิดประตูให้พระเจ้าทำงานในเขามากขึ้น แม้เราเร่งรัดไม่ได้ แต่เราสามารถอธิษฐานเผื่อเขาได้ และเราสมควรอธิษฐานเผื่อเขาอย่างจริงจังเสียด้วย การอธิษฐานเผื่อผู้ที่เรานำเขาเป็นการเปิดประตูให้พระเจ้าทำงานในชีวิตของเขามากขึ้น ให้เขาสำนึกง่ายขึ้น นี่คือสิ่งที่เราทำได้ ที่เหลือนั้นเป็นงานของพระเจ้า หลายครั้งเราพยายามไปทำงานของพระองค์ ส่วนงานที่พระองค์หวังให้เราทำ เรากลับไม่ทำ รอให้พระองค์ทำ มันจึงปวดหัวและไร้ผล ด้วยประการฉะนี้แล จงจำไว้ว่าเราต้องทำส่วนที่พระองค์มอบให้ทำ และวางใจสิ่งที่พระองค์กระทำให้ อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพร สวัสดีครับ